รักเพื่อนเตือนกันไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้ากำลังเป็นผู้ร้ายหน้าใหม่ที่เผลอๆอาจจะกลายเป็นตัวร้ายผลสำรวจการบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบในเยาวชนไทยปี 2565 พบเด็กและเยาวชนไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มเป็น 17.6% จากเดิมอยู่ที่ 3.3% ทันตแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ภายใต้โครงการเครือข่ายทันตบุคลากรต้านภัยยาสูบมีหมุดหมายกระตุ้นเตือนเยาวชนให้กล้าปฏิเสธบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อถูกชักชวน
บุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งออกแบบให้สวยงามกระทัดรัดดูมันเหมือนของเล่น แต่เป็นของเล่นที่อันตรายนะครับ มีกลิ่น มีรส ซึ่งทำให้ผู้ปกครองหลายๆคนเห็นว่ามันไม่เป็นโทษอะไรนี่นากลิ่นหอมออกทำไมจะให้ลูกฉันเล่นไม่ได้นะครับมันเลยทำให้เกิดการเสพติดได้ง่ายขึ้นกับคนรุ่นใหม่ แล้วอาจจะเป็นการเสพติดไปตลอดชีวิตก็ได้นะครับ ดังนั้นการ ป้องกันนักสูบบุหรี่มาใหม่ ซึ่งเกือบทั้งหมดอยู่ในวัยเรียน จึงเป็นมาตรการที่ทั่วโลก ให้ความสำคัญ เพื่อให้เกิดการตระหนักรู้ความมีพิษมีภัยและอันตรายของการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า
เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นนโยบายสำคัญมาก ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ แล้วก็ดำเนินการเข้มข้นมาโดยตลอด ในส่วนของสพฐเนี่ย เราในห้วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมา เราทำงานกับทีมคุณหมอชุดนี้มาตลอด 2 ปี แล้วก็มีการเคลื่อนงาน ในระดับพื้นที่เป็นระยะระยะมาโดยตลอด ทั้งมิติของเรื่องวิชาการ มิติของเรื่องการป้องกัน มิติของเรื่องการเสริมสร้างกิจกรรมด้านต่างๆ ช่วงเวลาปิดเทอมที่ผ่านมา พวกเรามีการดำเนินการขับเคลื่อนด้วยการนำคลิปต่างๆ จากพี่ๆทีมคุณหมอเนี่ยลงไปให้โรงเรียนแล้วก็ห้องเรียน แล้วก็ลงถึงตัวเด็กผ่านระบบทุกช่องทาง เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ในช่วงเวลาช่วงเมษาช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา ข้อสำคัญคือวันนี้จำนวนเด็กมีน้อยมากนะครับ เทียบกับในอดีต ความหมายคือน้องทุกคนมีคุณค่าต่อประเทศไทย เป็นกำลังหลักของชาติในอนาคตที่สำคัญยิ่งจำเป็นต้องปกป้องและรักษาให้น้องสามารถเจริญเติบโตและเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพ เป็นกำลังหลักของชาติให้ได้ วันนี้เป็นการทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย ทุกภาคีที่จะปกป้องเด็กๆของเราครับ ขอบคุณครับ
พบว่าเด็กที่ติดนิโคตินเนี่ยจะเป็นซึมเศร้าครับ เพราะเมื่อเสพสุขเอามากๆเนี่ยมันจะ เฉยชานะครับ และก็ทำให้ไม่สามารถที่จะรับความสุขจากสังคมได้ จากการอยู่ในร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาระยะยาวกับสังคมไทยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับดีใจนะครับทางนักเรียนมากันเยอะเลย แล้วก็ไปร่วมรณรงค์ครับ ผมคิดว่าหน้าที่บทบาทไม่ใช่หน้าที่ของแค่ บุคลากรทางสาธารณสุข ทันตแพทย์ แพทย์ พยาบาลครับ จะต้องเป็นคนทุกคนในสังคมไทยครับ ให้รับรู้กันมากๆครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายกับสังคมไทย
บุหรี่มันไม่ดีต่อปอดครับ แล้วก็อาจจะส่งผลในระยะยาวได้ครับ อาจจะเสียการเสียงานเสียเพื่อนหรือเสียครอบครัวไปได้ครับ ไม่เอาหรอกพี่มันไม่ดีต่อปอด ถ้าสูบตลอดปอดจะมีปัญหาทั้งโรคมะเร็งหัวใจและหลอดเลือด ถุงลมโป่งพองทั้งยังสมองเสื่อม
ภาพนี้ผมสื่อถึงว่าเป็น สถานการณ์ที่เด็กกำลังสูบบุหรี่อยู่หน้าห้องน้ำครับ และเด็กก็มาห้ามเพื่อนที่สูบบุหรี่ครับ ส่วนรอบนอกจะเป็นโทษของบุหรี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด จนถึงขั้นเสียชีวิตครับ ผมว่ามันอันตรายครับ
หนูดูข่าวแล้วหนูเห็นว่าบุหรี่มีโทษมากมาย หนูก็เลยอยากให้เพื่อนเลิกสูบค่ะ
รักเพื่อนเตือนกันไม่สูบ